คุมร่วมกันก็อาจจะต้องเงี่ยหูฟังกันนิดนึงเดี๋ยวมีเว็บไซต์นะคะถ้าพี่อยากรู้อะไรก็เดี๋ยวลองดูผ่านเว็บไซต์ที่ลงประกาศเป็นประจำได้ ก็อันนี้ก็เป็นหลักการเดี๋ยวอันนี้เอาไปอ่านต่อกันได้นะคะก็ตอนนี้ก็พยายามอย่างยิ่งยวดสำหรับแบบฟอร์มต่างๆอยากที่จะให้เป็นในลักษณะเหมือนกันในเมื่อเป็นอาเซียนด้วยกันแล้วนะคะแบบฟอร์มตรวจคนเข้าเมืองให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันแบบฟอร์มศุลกากร นะคะก็พรบพระราชบัญญัติฉบับนี้มีผลใช้ไปเมื่อวันที่30 มีนา56แต่ถามว่าพี่ๆบอกชีวิตฉันไม่เห็นเปลี่ยน <laughs> ฉันก็ยังต้องตรวจ2จุดเหมือนเดิมอย่างที่เรียนให้ทราบอะค่ะว่าเรายังไม่ได้มีการประกาศพื้นที่ควบคุมร่วมกันนะคะแต่กระทรวงคมนาคมก็ได้รับทราบจุดบกพร่องตรงนี้นะคะเราก็กำลังเตรียมการอยู่ก็นี่ตอนนี้มีรัฐมนตรีเป็นของตัวเองแล้วก็เดี๋ยวจะ ทำเรื่องเสนอขึ้นไปโดยที่จะต้องก็คือเราก็จะเริ่มจากด่านที่ตอนนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วนะคะอย่างเช่นมุกดาหารเนี่ยเห็นได้ชัดว่ามีการเตรียมแล้ว ตรงเชียงของก็มีการเตรียมไว้แล้วนะคะก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไป สำหรับ เนื้อหาในพระราชบัญญัติขออนุญาตไม่ลงตัวในตัวพระราชบัญญัติแล้วกันนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะจริงๆแล้วเป็นพรบที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับพี่ๆผู้ประกอบการหรือเอกชนจะเป็นพรบที่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่เพื่อไปปฏิบัติงานในต่างแดนแล้วก็รับ เจ้าหน้าที่จากต่างแดนเข้ามาปฏิบัติงานในประเทศไทยแต่สิ่งที่จะมีผลกระทบก็คือว่าพี่ๆก็จะอาจน่าที่จะได้รับหน้าที่จะทำงานได้ดีขึ้นเนื่องจากว่าก็คือลดพิธีการนะคะซึ่งก็ทุกวันนี้ก็ได้รับทราบนะคะว่าเวลาพี่ๆทำการขนส่งหรือส่งของเนี่ยโอ้ยพิธีการเยอะกรอกเอกสารไม่รู้กี่อย่างต่อกี่แบบก็เราพยายามลดค่ะนี่แหละค่ะนี่คือกระบวนการหนึ่งในการลดอันนี้ก็เดี๋ยวไปอ่านได้นะคะว่ามันมีอะไรบ้างอันนี้เป็นลงรายละเอียดอันนี้เป็นอันที่ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเคยให้ไปบรรยายก็เคยทำด้วย
ก็นี้อย่างนี้ฮะคุณเพชรลางครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราพูดแบบชาวบ้านนะที่ สองสถานภาพหนึ่งถ้าผมเป็นผู้ส่งออกผมจะใช้รถขนส่งไปที่ชายแดนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมต้องทำไง ในการที่จะเอารถที่ต้องใช้เนี่ยต้องเป็นรถแบบไหนยังไงครับถ้าเอาแบบง่ายๆนี้ครับ
ในแง่ของผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของสินค้านะคะก็คือหลายๆท่านอาจจะเคยไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินหรือเปล่าแต่ว่าผู้ประกอบการเนี่ยการที่จะเป็นผู้ประกอบการขนส่งตามกฎหมายที่ถูกต้องได้ต้องมีใบอนุญาตนะคะต้องเป็นขอเป็นใบอนุญาตเป็นผู้เป็นที่ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่ง ซึ่งใบอนุญาตประกอบการขนส่งเนี่ยเราแบ่งแบบหยาบๆนะคะก็จะมีในประเทศกับระหว่างประเทศอีกถ้าสมมุติว่าจะไปประกอบการขนส่งระหว่างประเทศจะต้องเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการในประเทศมาก่อนถึงจะขอใบอนุญาตประกอบการระหว่างประเทศได้ดังนั้นถ้าพี่ๆเป็นเจ้าของสินค้าจะขอจะดูว่าจะเลือกคัดเลือกผู้ประกอบการ ต้องดูด้วยนะคะว่าเขาเป็นได้รับใบอนุญาตประกอบการหรือเปล่า ตามตรงตามประเภทไหมใช้บุคลากรอย่างเช่นใบขับขี่ คนที่คนขับได้ใบขับขี่สาธารณะหรือเปล่า ได้ใบขับขี่ประเภทไหนถูกต้องไม่ใช่เอาใบขับขี่รถยนต์ใบขับขี่เล็กมาขับขี่รถใหญ่อย่างนี้ก็ไม่ได้คือต้องมันมีหลักการที่จะต้องดูอะค่ะเพราะว่าความคือเมื่อโดนควบคุมมากขึ้นทางกรมอะนะคะเวลาออกใบอนุญาตประกอบการเราจะมีเงื่อนไข เราก็จะคือพี่ๆก็คือเหมือนได้รับการดูแลไปในระดับหนึ่งเหมือนคัดเลือกขึ้นไประดับหนึ่งแล้วถามว่าพวกที่ประกอบการขนส่งโดยไม่มีใบอนุญาตเนี่ยมีความผิดตามกฎหมายด้วยนะคะมีพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก2522กำหนดไว้ค่ะก็อันนี้ก็เป็นอันแรกที่จะขอประชาสัมพันธ์นะคะเป็นพรบนี้
แล้วเจ้าของรถนะครับเจ้าของรถบรรทุกที่จะไปขนสินค้าให้ผู้ส่งออกไงเจ้าของรถบรรทุกต้องทำอย่างไรต้องเตรียมตัวอย่างไรเพื่อรองรับพรบฉบับนี้
เจ้าของสินค้าเจ้าของรถบรรทุกเหรอคะก็ถามว่าต้องทำอะไรบ้าง หนึ่งก็คือคงจะ หนึ่งก็คือลองมาดูก่อนว่าด่านถ้าสมมุติว่า เป็นประกอบการขนส่งระหว่างประเทศเป็นประจำลองเช็คดูก่อนณตอนนี้ยังไม่มีพื้นที่ควบคุมร่วมกันแต่อนาคตจะต้องมีแน่ๆพื้นที่ลองดูนะคะหนึ่งพื้นที่ควบคุมร่วมกันอยู่บริเวณไหน ว่า สามารถเวลาพี่จะวิ่งรถไปพี่จะต้องเข้าไปตรงไหนสองก็อาจจะต้องอบรมคนขับรถ ใหม่เพิ่มนะคะไม่ใช่ใหม่อบรมเพิ่มว่าต่อไปนี้เนี่ยคุณจะไม่ต้องอยู่ที่ด่านชายแดนตรงนี้เนื่องจากอะไรคุณจะต้องไปอยู่ตรงไหนคุณต้องทำพิธีการเหมือนเดิมแต่ไปทำที่อีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้นะคะอันนี้เนี่ยก็อย่างที่เรียนให้ทราบค่ะว่าอาจจะไม่ได้มีผลโดยตรงกับผู้ประกอบการแต่ก็จะมีผล กับมีผลก็คือมีทำให้น่าจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะอันนี้พรบนี้ยังไม่เท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวจะมีพรบถัดไปซึ่งอันนี้จะมีผลกระทบกับทั้งเจ้าของสินค้ากับทั้งผู้ประกอบการโดยตรงอันนี้มีเว็บไซต์นะคะ ltpcenter.com ก็จะเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการขนส่งทางถนนระหว่างประเทศแล้วก็มีอีเมลถามคำถามได้คือที่ทราบว่าการบริษัทของอาจารย์เนี่ยได้มีผลคือทำให้มีคนสนใจเยอะคือมีอีเมลมาเยอะมาก มีอีเมลสอบถามหลังจากเนี้ยค่ะว่าเอ๊ะแล้วอนาคตจะเป็นยังไงคือทราบเลยค่ะว่าการสัมมนาลักษณะนี้ได้ผลนะคะก็อันนี้เป็นพระราชบัญญัติอันฉบับแรกนะคะที่ เกี่ยวข้องกับการขนส่ง
ทีนี้ระหว่างหาเว็บไซต์อยู่นะครับ หาข้อมูลอยู่ก็ ถามคุณพัชรังต่อเลยนะครับว่า ในกรณีที่ผู้ประกอบการ ที่เขารับขนส่งสินค้าแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นในประเทศเนี่ยทุกวันนี้ก็ง่ายๆก็เซ็นรับเอกสารกันนะแต่ถ้าเป็นการขนส่งสินค้าจากไทยข้ามไปลาว ผู้ส่งออกก็จะต้องบอกว่าไหนออกเอกสารรับมาให้หน่อยสิเอกสารรับสินค้า ซึ่งถ้าเป็นการขนส่งทางเรือนะครับเราเรียกเอกสารที่รับขนส่งสินค้าเรียกว่าใบตราส่งหรือคือ BL Bill of Lading ถ้าเป็นการส่งทางอากาศนะครับหรือทางเครื่องบินเราเรียกว่า Airway Bill นะครับ แต่ถ้าเป็นขนส่งทางรถล่ะ เอกสารที่จะใช้รับแล้วจะเป็นเอกสารพิสูจน์ได้ว่าคุณขนสินค้าใช้ไปจริงนะ มันต้องเป็นหน้าตาเป็นยังไง Truck Receipt หรือเปล่าหรือ Truck Waybill หรือ Truck Bill ป่ะหรือยังไงอันนี้ไม่ทราบเอกสารเหล่านั้นจะต้องเตรียมการยังไง
คำถามดีเลยค่ะเข้าพรบที่2เลยอันนี้ก็คือสิ่งที่อาจารย์พูดไปนะคะว่าเป็นเอกสารเดิมเนี่ยเวลาเราประกอบการขนส่งพี่ๆผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะไม่ได้คือบางทีคือเราทำงานลักษณะกันง่ายๆเป็นกันเองโทรศัพท์ถามกันเอ้ยว่างไหมมารับของหน่อยเอาไปส่งที่นู่นนี่เราไม่ได้มีการออกเอกสาร ลักษณะว่าเป็นการเฉพาะรูปแบบหน้าตายังไงทีนี้เนี่ยค่ะมันมีพระราชบัญญัติการรับขนของทางถนนระหว่างประเทศอันนี้เป็นเรื่องระหว่างประเทศนะคะถ้าในประเทศไม่ครอบคลุมสิ่งที่หนูจะพูดต่อไปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งระหว่างประเทศคือจุดต่อจุดอยู่คนละประเทศนะคะอย่างเช่นรับขนจากขอนแก่นไปเวียงจันทร์จุดต้นทางเป็นขอนแก่นจุดปลายทางเป็นเวียงจันทร์ถ้าเป็นขอนแก่นพิษณุโลกชีวิตยังเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรนะคะชีวิตจะเปลี่ยนก็